สรุปเนื้อเรื่องเกม Lucius ไอเด็กนรก คือวันที่ หก มิถุนาปี หนึ่งเก้าหกหก Lucius วากเนอร์ได้ถือกำเนิด และในเวลาเดียวกันลัทธิซาตานได้ทำพิธีกรรมทำให้มีเงาปริศนาเนี่ยไปโผล่อยู่ในห้องคลอดของ Lucius ช่วงวัยเด็กของ Lucius ได้เติบโตในคฤหาสน์หรูบนที่ดินส่วนตัวของพ่อชาร์ลวากเนอร์ และแม่แนนซี่ ในคืนวันเกิดปีที่ หก ของ Lucius หลังจากได้ฉลองเสร็จ เขาได้พบกับลูซิเฟอร์ ซึ่งบอกให้เขาอะล็อกแม่บ้านไว้ในห้องแช่แข็งหลังจากที่ทุกคนเข้านอนหลับ เมื่อ Lucius หลับไปลูซิเฟอร์ก็ได้มาเยี่ยม Lucius อีกครั้ง และลูซิเฟอร์ก็จะบอก Lucius ว่าเขาคือพ่อที่แท้จริงของ Lucius และได้มอบภารกิจให้ Lucius ฆ่าทุกคนในคฤหาสน์เพื่อชำระหนี้ที่ครอบครัวติดค้างไว้ พอตอนเช้านักสืบแมกกาฟินและผู้ช่วยนายอำเภอถูกส่งมาสอบสวนการตายของแม่บ้าน ในช่วงหลายเดือนต่อมา Lucius ค่อยๆฆ่าคนในคฤหาสน์โดยใช้อุปกรณ์ที่หาได้ในบ้าน และพลังเหนือธรรมชาติที่เขาค่อยๆได้รับมาจากการฆ่าคน เหตุการณ์จะถูกจัดฉากเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุ Lucius ได้ฆ่าคนในบ้านคนหนึ่งทำให้เกิดการสอบสวนเพิ่มเติม เมื่อพบว่าอาทอมญาติแท้ๆของ Lucius ได้มีชู้กับแม่บ้านคนหนึ่ง Lucius จึงจัดฉากใส่ร้ายแม่บ้าน จนเธอถูกกล่าวหาแบบผิดๆและสร้างเหตุการณ์ให้เธอฆ่าตัวตาย และหลังจากนั้นเขาก็ฆ่าทอมที่ติดเหล้าโดยวางยาพิษไว้ในขวดเหล้าโดยใช้ขวดเหล้าที่ซ่อนอยู่ในห้องพิธีกรรมหลังห้องเก็บไวน์พ่อของ Lucius ก็เริ่มสงสัยในตัวปู่ของเขา เมื่อปู่ได้ปฏิเสธเข้าร่วมงานศพของทอม และในเวลาต่อมาแม็กกาฟินสารภาพบาปและส่งบาทหลวงสองคนมาที่คฤหาสน์แต่ปู่ของ Lucius ก็ได้ไล่บาทหลวงกลับไป
The hell out of my house.
และเขาก็ได้จับนักข่าวที่แอบเข้ามาหาข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิต และปู่ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า Lucius คือปีศาจจึงไปปลุกเขา และพาไปที่ห้องเก็บไวน์เพื่อที่จะเตรียมสังเวยนักข่าว แต่ Lucius ก็ทรยศปู่ของตัวเองในการแทงเข้าจากด้านหลัง และใช้เลือดของเขาแทนเลือดของนักข่าวที่ตื่นขึ้นมาพยายามจะต่อสู้กับ Lucius แต่ Lucius ก็ฆ่านักข่าวด้วยพลังไฟที่เขาเพิ่งค้นพบ หลังจากที่ปู่ตาย แม็กกาฟินก็เจอปัญหาเพราะการหายตัวไปของนักข่าว ส่วนชาวที่ตกใจกับเหตุการณ์ทั้งหมดก็พบหนังสือเกี่ยวกับพิธีกรรมซาตานของพ่อ และเริ่มคิดว่า Lucius อาจจะเป็นคำสาปจากการกระทำของปู่ตัวเอง หลังจากนั้นชาวก็ได้ไปบอกแนนซี่ แต่แนนซี่เนี่ยเหมือนจะเริ่มเสียสติไปแล้ว เมื่อ Lucius รู้เข้า เขาเลยใช้พลังบังคับให้ชาวเนี่ยฆ่าแนนซี่โดยการใช้ปืนยิงตะปู ในขณะนั้นแม็กกาฟินก็มาเห็นเหตุการณ์ก็เลยจับชาว แต่ชาวก็โทษว่าเป็นความผิดของ Lucius แล้ววิ่งหนีไป แม็กกาฟินก็ไล่ตามส่วน Lucius ก็ได้ฆ่านายอำเภอด้วยพัดลมเพดานก่อนจะจุดไฟเผาคฤหาสน์ในขณะที่ไฟกำลังไหม้ ชาวก็กลับมาพร้อมกับบาทหลวงสองคนเพื่อที่มาต่อสู้กับ Lucius แต่ Lucius ก็จัดการทุกคนจนหมดและเดินออกมาพร้อมกองไฟ โดยมีนักสืบแม็กกาฟินมารอรับ แต่แม็กกาฟินก็ไม่รู้เลยว่า Lucius เป็นคนจัดการทุกคนในครอบครัวทั้งหมด